กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กะมาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหลมื้อนี้ก็อยู่ที่ เพื่อนแม่ตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกะ พักเที่ยงตอนเที่ยงก็เลยแวะมาทางเอยมีนา มานำเอยมีนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็แบบ ทางน้องแหลก็มาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่แบบว่า เพิ่นนำใจดีแบบอยากซอยแม่ตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดยกะตอนนี้กะแบบทางน้องเลยกะ มาฮอดพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยโดยพ่อแม่พี่น้องกะแบบแม่เฒ่าเพิ่นกะยังบ่อยู่อยู่จักหน่อยเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้องกะ ถ่าเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่งพ่อแม่พี่น้องกะ รอเพิ่นกับแบบ อันทาง ลูกเพิ่นอยู่มาแล้วแต่ว่าเพิ่นน่ะยังอยู่อันเฮือนแม่ของน้องแหล่อยู่พ่อแม่พี่น้อง เอยมีนาก็กำลังไปหาเพิ่นอยู่ กะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศอเมริกาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่น เพิ่นอยากซอยแม่เฒ่าเพิ่นเพราะว่า แม่เฒ่าเพิ่นก็แบบ บ่อันนั้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแบบบ่มีอยู่มีกินนี่แหละแบบ เพิ่นก็มาเผาถ่านอยู่นี่ ตูบของไอ้ทงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ ท่านได้มาท่านได้ไขประตูพ่อแม่พี่น้อง ก็คือ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องแบบ ถ้วยซ้ำหม้อเพิ่นกับแบบเก่าๆแบบ บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าอันเพิ่นมาแป๊บหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องเลยก็มาอยู่ถ้าในนี่ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งแม่ตู้เพิ่นกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะเพิ่นกะให้ทั้งน้องแลมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นกะ ทางน้องแลกะ เงินกับ จำนวนหนึ่ง หนึ่งพันบาทพ่อแม่พี่น้องกะทางน้องแหลกะสิมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดยกะเงินก็อยู่นำน้องแหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกะสิย่างเข้าไปหาทางแม่ตู้เพิ่นเลย สบายดีแม่ตู้
สบายดี
ขึ้นไปหนักน้ำเจ้าได้แบบนี้ได้
เออคุณประโดดสบายดี
อืม ว่าแบบบ่อนนอนของแม่ตู้เพิ่นกาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาอยู่ตูบของไอ้ทงตะกี้หั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเด้ ถ้วยซามอันนั้นของลาวก็ได้
เดี๋ยวโดยมองกับกระตุก
ถ้วยหม้อกระโตกพี่ช่างกะแบบเก่าเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องกะ อันหม้อก็อยากเห็นเหียนเบิดแล้ว
มันก็ฮือนะ เขาฮือ เขาฮือ เขาฮือไม่ใช่
โดยพ่อแม่พี่น้องก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีที่แบบว่าเพิ่นอีต้นสงสารทางแม่ตู้ของน้องแหล่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้ผากเงินมาให้น้องแหล่เป็นสะพานบุญเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ลำบากมาแบบเพิ่นก็เฒ่าซำนี้แล้วก็ยังแบบยังเฮ็ดเวียกยังเผาถอกเผาถ่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังยังสู้ชีวิต อยู่ทุกมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเลย อันถ้วยซ้ำหมอเพิ่นก็ได้อันนี้ก็เพิ่นยังยืมเอาของเพิ่นมาใช้อยู่นี่ก็เพราะว่าเพิ่นก็แบบบ่มีเงินใช้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ ทางน้องแหลก็สิมาอัน มอบเงินจำนวน หนึ่งหนึ่งพันบาทมาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ให้เพิ่นซื้อเครื่องใช้เครื่องซอยให้ ให้เพิ่นซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังส่วนโตของเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ทางน้องแหลก็สิมอบให้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องโดย อ่ะ จะจับแบบนี้เด้อ จะแบออกนะ แม่นแล้วก็ให้ เจ้านี่ขอบุญขอบคุณทางแม่วันเพิ่นเพิ่นอยู่ทางอัน
ก็
ประเทศอเมริกาเพิ่นแหละ
แม่เฒ่าก็ก็ขอบคุณขอบคุณแม่เฒ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะผู้น้อยก็ ขอบคุณผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญเฮ้ยดีมีแห้ง เด้อเวลาช้อยในตู้ก็เฮ้ยดีมีแห้งมันคนลื่นเจ็บไม่ได้ใครยังมีเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญต่างประเทศกู คนน้อยก็ช้อยคนน้อยก็ดีคนน้อยก็ทุกข์ลำบากหลายละเท่าละ
แม่น <laughs>
หาเฮ็ดทาน กับมีพี่เด้อมีก็เฮินกับมี
จะสำนีแล้วเนาะถ้วยบวงก็ได้
นี่นะอืมแต่จำนี้แล้วถ้วยโบงกะใช้กะ
เครื่องใส่เครื่องซอยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเนาะ
เครื่องใช้เครื่องซอยกะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งกะ นุ่งไปนำผู้นั้นผู้ผู้นี้เฮอแล้วว่า
เดี๋ยวนี้ผัด เดี๋ยวนี้พัดยังเป็นยามหนาวซ้ำเนาะ
อืม อืมอันนี้ก็ยามหนาวยามหนาวกะคนน้อยก็นอน นอนก็มีรับแล้วหนาวนั่น
มุ้งเจ้าขาดบ่หรือแนวใดมุ้งบ่ได้ขาดบ่
มีเถิด มุ้งก็ขาด
ขาดหลายบ่ฮะ เออเดเป็นป่องกระปองกระแป่งอยู่เนาะ
หลาย อืมกระปองกระแป้งอยู่ ที่หน้าน่ะ ลูกชาวการยุ่งตกคำมาแล้ว
อืม แบบมันคำมากับแบบไผโคมเพิ่นก็บ่มีใต้ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม เออไม่มีไผ่ นอนกินข้าวแต่เงินแล้วนอน อยู่ได้ใต้พื้นใต้ไผ่ก็ไม่มีไผ่มันมืด
บัด เราก็บ่มีไผใต้นำก็แบบก็ต้องได้กินข้าวแต่เว้นแล้วก็นอนนั่นแหละ
อืม เช้าชุกก็กินแต่เว้นก็นอนแต่เว้น
เจ้าบ่มีอันอันไผไปเยืองถ่านซ้ำบ่
นี่อยู่ไป
โอ้มีอยู่เนาะ
ฐานนะคะ มีก็เอาชื่อชื่ออีอยู่ละ หนึ่ง
อืม
เออก็ขอบใจเด้อพี่ใหญ่ใจบุญด้วยช่วยก็น้อย ว่าเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อเฮ้ยมันเฮ้ยยืนก็ทิ้งไม่ได้ใครยังมีหาเพื่อก็เฮ้ยได้ ชม ปรารถนาเด้อ อยู่ต่างประเทศที่ไหนก็ช่วยก็น้อยเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งได้ปลอดไป
โดย มามื้อนี้ทางน้องแหลก็มอบให้เพิ่นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ให้เราไปซื้อเครื่องใช้เครื่องซอยเล่าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเครื่องส่วนตัว แบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็แบบ นำใจดีมีเมตตาแล้วก็ส่งให้น้องแหลมาเป็นสะพานบุญให้โดยทางน้องแหลก็ต้องขอขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาซอยแม่เฒ่าเพิ่นก็ขอให้แม่แม่เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อค่ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อัน สมความปรารถนาหั่นแหละก็ให้สุขภาพแข็งแรงโดยก็ส่ำนี้แหละทางน้องแหลก็ได้ มามื้อนี้ก็มามอบเงินให้เพิ่นแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เจ้ายังสิไปไสต่อบ่มื้อนี้หรือว่ามาแล้วก็ มาเลย
มาเลย หมดไปใช่ละ
มาเลยแล้วมีต่อดอกมัน
ได้จักโลมื้อนี้อันอันนั้น
เดี๋ยวไปอีก
เดี๋ยวเราเที่ยว
เฮ้ย ต่อเดียวนะ
ก็
อืม
พื้นกะ
มาเหาะทันละลง
อยู่พุ่นก็มีอยู่บ่หรือว่า
ยัง
รอสุดท้ายแบบรอตำบิดอันนี้นะ
เราจะใจ อืมลองจำวิทมันจะได้มี
อืม
มายังเรียนได้ช้าแล้วดอกยังโหมัน
อืม เฮาก็ไปเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่
อืมนั่นแหละ
ผ้าหกผ้าห่มก็มีห่มอยู่บ่ ก็เห็นอยู่เนาะ
นิยมอยู่
มีแล้วมีมีแล้วมีกะมีพูดแล้วนั่นนั่นแหละ
เครื่องใส่เครื่องซอยเราก็มีส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ถ้วยบวงก็ได้
ผ้าห่มกะคิดมันนำเขาแล้ว ถ้าบุญเนี่ยเฮ้อ
เสื้อผ้ากับ
ห่ม อืม
ส่ำนี้แหละเนาะ
อืม อันนี้ละลูกหลานนั่นมันนี่เฮ้อห่มห่มไม่ได้
ยังอันน่ะอัน ทงยังอันน่ะ
มา
หน่อไม้มกบ่หรือหน่อไม้หยัง
เออเป็นไม้ถุง
หน่อไม้ทงเนาะ น้ำกินเจ้าติอันนี้นะ อืม
ยังกินน้ำบะเตงได้
น้ำกินบ่เตียงบ่
เตง
เตียงซื้อมาให้เจ้าติ อืม
เม็ดละเพชร
เขายังเป็นถงเป็นถงนี่
เพราะว่าอาหารมาจากวัด
อืม
เขานั้นเขานั้นมาจะบุก
เจ้า
เขาเจ้ามาแต่โบสถ์พ่อแม่พี่น้อง กับอัน เจ้าหาเองแล้วว่าหน่อไม้นี่กะ
อืมหาเอง
เห็ดหมกเห็ดแกงกินอะไรเนาะ
แกกิน โมเลยกินไม่ได้กิน
ได้เงินก็ซื้อของกอของกินอะไรเนาะ <laughs> ไฟโดยเมื่อกี้นี้ <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องกับชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นกับประมาณนี้เบิ่งกระโตเพิ่นกับแบบเหียนเบิ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง แบบอัน หมอก็ยังได้ยืมเพิ่นมาใส่ก่อนนี่แหละเพิ่นกับแบบบ่มีพ่อแม่พี่น้องเลย เขาจะเด้จ้ะ
เขาน่ะ
แม่น
นึกว่าแหละ นะคืนนี้ล่ะ
โอ้ มีคนเอามาให้บ่หรือว่าเจ้าแบบ
อันนี้นั่น
ไปซื้อ
เมียใหญ่บนเฮ้ยคืนนี้
อืมตัวนี้บะ
ตัวนั้น
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ได้สะ
ตัวนี้มันซื้อ
อืมเจ้าไปซื้อเอง
อืมซื้อเอง
โอ้เท่าใดนี่นะ
ห้าโลห้าโล
ห้าโลบ่นี่
อืมห้าโลเอง
โอ้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องห้าโลสำนี่เด้อเขานี่
กินนะ
ห้าโลเท่าใดก็ลืมอีกแล้วเด้
สิบสิบห้า
ห้าโลเจ็ดสิบห้าพันพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นนะเขาเฮ้ยตัวนี้
สำนี่เจ้ากินกินได้ประมาณจังมือนี่นะ
ชามมือ
ห้าโลนี่ได้
อืม
อืม กะ สำนี่แหละเนาะ
อืมอืมจากนั้นนะ
นำก็นำกิน
น้ำกินกับ
เพิ่นกับแบบมีคนเอามาใหายอยู่
อืมนั่นก็
นำอย่างอันนี้
น้ำกินนะ
มันกินเอาในกล่อง
มืออื่นพุ่นแหล้วเนาะจึงไปใหม่เนาะไปหาตัดผกตัดพื้นก็ได้
เออมื้ออื่นเพิ่นแล้วยังไปไหมตัดปืนกันมื้อนี้มันค้ำเลย
อันอาบน้ำก็ไปอาบอยู่พุ่นแล้วเนาะ
เอาน้ำกับน้อง
อืม มีบ่ถ้วยบวงนี่นะ มีสำนีแล้วสองสามใบ
เออสองใบนั่นนะ <laughs> หันกับไปคอน้ำเมียบน
เกลือเป็นนัวจังเนาะ
ไปคอน้ำเมียบนหันกันนี่
ขอน้ำลาวอ่ะ
ไปคอน้ำลาวทั้งแม่ เธอได้โบ
กินแล้วบ่ได้ข้าวนะ
กินแต่เช้า
ข้าวเที่ยงนะ
แต่เช้านี้กินแล้ว
โอ้
กินแล้วก็ แต่เช้านี้กินได้เด้ กินเช้านี้ก็นะกูตื่นมากูจำเจ็บประเด็กนี่ละ
โอ้จำประแดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาก็ได้ เจ้ากินยังได้เนี่ยสะแบบบ่มีเขียวนะยำบ่ได้อันนะ กินยังได้เนี่ยเจ้านะ
กินได้ปลา
ปลาเนาะ
ปลาแล้วก็ กินหมูกูก็ มาแล้วก็ ปิ้งกูพักปลากระตำ
โอ้กับตรงผักให้มันแหลกๆเลยเนาะจังกินได้
อืม แรกแล้วก็ตำ ยังกินได้
มีแต่ทางอันไปอันนาเพิ่นแล้วกินยังก็ได้แล้วเราก็ยังมีแขวอยู่
เออ โอเคกินไปก็ได้อะไร
เฮาก็แบบ มาตอนเที่ยงพักเที่ยงเฮามาน้ำเอ้ยมีหน้าเฮาก็ได้ มามอบให้เจ้านี่กะ
อืม อืม
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็แบบอยากซอยเจ้าหั่นแหละ แบบเจ้าก็บ่มีเพิ่นก็อีต้นสงสารเจ้าเพิ่นก็ได้
อืม
ก็เลยให้เฮามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ ก็ให้เฮาคือกันเฮาก็ ก็ต้องขอบุญขอบคุณเพิ่นคือกันเฮาก็ได้ พี่ช้างผักอันนั้นนะ
เสีย
พักนางตู่บ่พักหยัง
บ่ทันมัน พักนี้
ผักสะแงง
เน่าแล้ว
โอ้
ผ้ากับกูก็ยกเอาผ้ายกเอาผ้าแม่มือกระเป๋าหันหนาว
โอ้ตับตัวบ่พาแม่เฮา เอาโลด
ผ้ากูก็ตกมาคือกระเป๋าเลย
ยังบ่มีผ้าตุ้มเด้ซะมันหนาวเด้ซะ
เดี๋ยวมันนานตกเลยมาตกเลย
คิดว่าตอนแรงจะกินข้าวกับหยังซะตอนแรงนี่นะ
ตอนแรกนี่นะไม่ไม่มีนะ
แม่น อ้า
ก็กูชิไม่มา แม่มึงไปว่าอยู่เฮือน คอยชิก่อนคอยชิไปหาช้อน อยากมันมาพอมันมา
อืมบางเทื่อก็ไปหาสอนบ่กับแม่เฮานะ
อืม ไปหาช้อนบ่ ไปกับพ่อมึงแล้ว
เขามีเวียกจะเมื่อนั้นไม่แหล่นี่
อืม ฮะ
มาจน อยู่เฮือนหลักมา
บ่แล้ว
ไม่ใช่
เขาก็ย่าแล้ว แม่มึงมันก็ย่าแล้วไปช้อนมันให้กูอยู่เฮินเฮอแล้วก็
เราอยู่อยู่เพตอนนะ
ทำได้ไปสอน
อืมอยู่
โอ้
ไปหาแต่พื้นน้ำมันน่ะแล้วกับพ่อมึงกับแม่มึงแล้ว
เจ้าก็ไปอันนั้นตัดอยู่พุ่นแล้วก็อยู่มาพี่แล้วว่ะ
แต่ พูดละ เออ ได้พูดอยู่พี่ปันพูดละล้อ
อืม
กูไปได้แล้วพ่อมึงแม่มึงแล้วหุ่นก็ไม่ได้กูก็อยู่ที่ชื่อ
อืม เออเจ้าน่ะหามน้ำเขายังเด้
ห้ามก็ได้แล้วเอาหุ่นล้อบ่ได้แล้ว
ได้อยู่อ่ะ เอาน้อยๆนะเจ้านะบ่เอานักหลาย
น่าร้อยนายกูก็เอาหุ่นเองกูหาเริ่มมาแรงมานี่พูดนี่
อืม
น้องก็
เจ้าก็เจ็บปวดยังเลยเนาะ
เจ็บปวดไอ้หนอแล้ว ตื่นมาแล้ว โอ้กูจะเจ็บกระดอน
ก็คิดว่าสิเอาจากโลซะจังสิได้กองเนี่ยนะ
ห้าหกล้อคนนึง
หาหกล้อบ่
หกล้อหกล้อก็มีพ่อเลยแล้ว ได้อยู่โต๊ะสองรุ่นได้อยู่โต๊ะชิบชอบ
บัดสมมุติมีเงินกับแบบบางเทื่อกับแบบอันนั้นจ้างเขาคือตะกี้เนาะ เวลามีเงินกับแบบ
มีเงินก็ จะให้เขาเอามาเฮ้อได้จืมจากสองรุ่น
อืม ตื่มกัน
เออตื้มกันกับหาตื้ม
คือเจ้าขวัญนี่ประมาณได้จักซอบใส่แบบเตาหนึ่งนี่นะ
ไปที่นี่ที่ได้ทำชีพ
อืมก็ได้หลายอยู่เด้
เจ้านี้ที่คือที่มีฮอดหาก็ได้
แบบ ทานกับแบบ
หาก็ได้ชีพ
ชอบเลย
ชีพเจ๊
อืม
เจ้าเดี๋ยวนี้นั่น หาก็ได้ชีพติดชอบ
โอ้ ก็พอได้อยู่เนาะแบบทานกับแบบสอบสามสิบแล้ว
อืม
ทานก็ได้ก็พอได้ขายอยู่
พอได้ก็ ได้
เฮาก็เห็นเขา
พอได้ซื้อกินนั่นแหล้วก็ดี
แม่น
อืม
ก็แบบเฮาก็
ซื้อข้าวซื้ออันกินเนี่ย
เฮาก็เห็นเขามาถามซื้อฐานหลายอยู่ได้แถวเฮือนนั่นนะ
นี่ก็ได้อยู่ เนี่ยเทวเทวเทวที่จะมีได้
เมื่อวานนี่ก็รถจักรขี่เมื่อถามหอดเฮือนผู้ใดว่าอันนั้นบ่
ผู้ไม่ได้ก็มีหวาดนี่ก็ดี
ก็อยู่เฮือนเฮาก็เบิดทานแล้วกับเราก็เมื่อซื่อๆเพราะว่ามันบ่มีเด้ซะ
เนี่ยวันนี้ เขากับมือที่ซื้อก็มี
เขายังเกลือไก่วะนี่
เอาเกลือไก่
ก็ใช่เขากินคือกันชีวิตแล้วสิซื้อมาตลาดแต่เบิ่นทิพย์ก่อน
สิเบิดเลยเนาะ ไผจะไปซื้อให้เจ้าเจ้าผักไป
อืมพาเขาเขาไปตลาดน่ะพาเขาในบุญนี้ผู้ไปพาไป
อืม ผักให้เขาซื้อให้เนาะ
อืมเขาซื้อให้
ถ้าทางไอ้ธงเพิ่นมาเจ้าก็ให้เพิ่นไปซื้อให้ก็ได้อยากได้หยังก็ได้
อืม มาก็เอาแต่เอาแต่มันที่มาดอก
เพิ่นก็ เพิ่นก็คือสิไปซื้อให้อยู่ดอก
เออไปอยู่แล้ว
เวลากลางคืนก็มืดตื้อๆ
เออแม่ <laughs> มือจะดื้ออยู่แล้ว
ไปโคมก็ต้องไปซื้อถ่านใส่บ่เรื่องนั้นใด
ไปชาก
ไปสาก จะไปสากอยู่ใช่ซะ
เพื่อนแม่มัม
โอ้
จากไปที่นะ
แบบกะไปไต่เยืองถ่านชื่อเนาะแบบ
เออไปใจเย็นค่ะ
อยู่ในนี่ก็แบบบ่มีและไผไต่นะมีแต่ไผโคมไปเยืองถ่านเลยเนาะ
มี แล้ว เดี๋ยวนี้ท่านนี่ไปใจพอกินข้าวเป็นหุ้งแล้วก็ย่าและโขมก็
อืม โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องเหลกะสำนี่และพ่อแม่พี่น้องก็ทางน้องเหลกะแบบ มอบเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางน้องเหลกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อแม่เฒ่าเอ้ย
สบายด
อ้าวีสบายดีไปนะ
ยายจะบอกเราไปน้ำ
โดยพ่อแม่พี่น้องโดยสำนี่แหละ นี่แหละพื้นเพิ่นไปหามากับพ่อแม่พี่น้องทางแม่เฒ่าเพิ่นกับลูกสาวไปนาเพิ่นกะ เป็นป้าของน้องแหล่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง พื้นเราก็สุกมาได้รอหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดย ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบติดความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้อง ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้น้องแหล่พร้อมพ่อแม่พี่น้องที่พางให้น้องแหล่กับแม่ตู้พร้อมพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบคุณหลายๆกะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ต้อง ได้สิ่งนั้นเด้อกะเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้เพิ่นปลอดภัยเด้อกะมื้อนี้ท้องน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ